เอ ไอ ทุกวันนี้พัฒนาไปเรื่อยๆ อย่ารอช้าไม่รู้นะตอนเนี้ยเราอะโดนเพื่อนๆอะแซงหน้าไปเท่าไหร่แล้ว เราโดนคู่แข่งนำหน้าไปเท่าไหร่ ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องอัปเดต skill ให้กับตัวเองเพื่อทันในปี สองพันยี่สิบห้า และปี สองพันยี่สิบหก ครับ อ๋อสำคัญเลยนะคือ สมัยนี้นะ เอ ไอ มันมีให้เลือกแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การสั่งภาพสั่งวิดีโอ เฮ้ย แล้วมันจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ พี่นุกเลยพยายามคัดสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดให้กับพวกเราทุกคนนะครับตีทุกวันนี้พี่นุกใช้แค่นี้แหละ มันก็ช่วยงานได้เยอะแล้ว ดังนั้นครับไม่ต้องเอาอะไรเยอะมาก เอาในสิ่งที่มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เรียนน้อยๆแต่ว่าเข้าใจเยอะๆ พี่นุกว่าเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็น นุกเลยอยากจะให้ทุกคนมีความเข้าใจเรื่องของการใช้ เอ ไอ เรื่องของการทำธุรกิจด้วย เอ ไอ ให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยพี่นุกจะเล่าเป็น step by step และจะพยายามทำให้เห็นภาพแบบชัดเจน เลยเป็นที่มาครับว่าทำคอร์สนี้ขึ้นมาให้พวกเราทุกคน โดยปกติวิสัยของ เอ ไอ แล้วมันอัปเดตกันเรียกว่าทุกวันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันมีเครื่องมืออะไรใหม่ๆเข้ามา แล้วมีความสำคัญกับชีวิตพี่นุกจะมาอัปเดตให้ภายในคอร์สเลย และภายในคอร์สจะมีการสอนการใช้งาน ChatGPT เวอร์ชันเสียเงิน ซึ่งมันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือการใช้งานตัว Custom จี พี ที หรือว่าการ train เอ ไอ ให้กลายมาเป็นผู้ช่วยของเรา รวมทั้งเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ซึ่งอันเนี้ยถือว่ามันมากๆเลยนะ เพราะว่าเราจะได้ข้อมูลที่เป็นเฉพาะตัวเราเอง มันเหมาะมากๆกับการที่เวลาเราจะคิดพวกแผนการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถแยกมาเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ได้ทำให้ทำงานได้อย่างเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ถ้าใครสนใจนะครับทักไลน์มาได้เลยที่ DigitalNook Academy ครับ